สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเรามีเรื่องที่ค่อนข้างจะแบบนึกว่าจังหวะโบ๊ะบะนะครับผมคือแบบว่ามันดูไม่น่าเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในโลกความจริงอะแต่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับผมนั่นก็คือการทำดีลแล้วก็การแหกดีลนั่นเองนะครับคือก่อนหน้านี้เองอ่ะเราก็คงจะเคยได้ยินกันมาก่อนแล้วใช่ไหมทุกคนว่าโลกใบนี้อ่ะเรากำลังประสบปัญหากับการขาดแคลนอาหารนะครับเป็นแบบวิกฤตการณ์อาหารโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมทั่วโลกเนี่ยราคาอาหารแพงขึ้นหมดหายากขึ้นนะไม่ใช่ว่าทุกที่จะมีอาหารขายมีเงินในบางที่เนี่ยก็ซื้อไม่ได้เลยด้วยซ้ำหนึ่งในปัจจัยที่ส่งเสริมวิกฤตนี้ให้มันรุนแรงยิ่งขึ้นเนี่ยก็คือสงครามระหว่างยูเครนและรัสเซียนะครับผมเพราะว่าทั้งสองชาตินี้เองเนี่ยก็เป็นแหล่งข้าวแหล่งอาหารให้กับโลกใบนี้เลยนะครับมีข้าวสาลีมีธัญพืชเยอะมากๆเลยนะในสองประเทศนี้เนี่ยนะครับผมคือเป็นแบบผู้ส่งออกหลักเลยทีนี้เองเมื่อมันขาดออกไปเพราะเกิดสงครามเนี่ยโลกก็ขาดอาหารยิ่งหนักขึ้นไปอีกถูกไหมจนสุดท้ายแล้วเนี่ยทั่วโลกอ่ะก็ต้องมาขอร้องเลยนะครับให้สองประเทศนี้เนี่ยอาจจะสู้ก็สู้กันไปเถอะแต่หาทางดีลกันหน่อยได้ไหมให้มีการส่งไอ้พวกธัญพืชพวกนี้ออกมาสู่โลกเถอะโลกกำลังขาดแคลนอาหารทางตุรกีเองเนี่ยนะครับผมก็เป็นคนจัดการจัดสรรปันส่วนให้มันเกิดดีลนี้ขึ้นได้นะให้ทั้งสองประเทศนี้ยินยอมตกลงกันนะครับผมที่ว่าจะสู้กันก็สู้ไปแต่จะอนุญาตให้มีการส่งออกธัญพืชหลายล้านตันเนี่ยออกไปสู่ตลาดโลกเถอะบรรเทาความแบบหิวโหยของคนบนโลกให้ทีก็มีการเจรจากันนานกว่าสองเดือนนะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยข้อตกลงนี้ก็ได้เกิดขึ้นนะครับผมในตอนที่ข่าวข้อตกลงนี้ออกมาทุกคนก็แบบยินดีกันเป็นอย่างมากเลยคือยังสู้ต่อเนี่ยก็ยังเข้าใจได้แต่อย่างน้อยอ่ะก็มีการลงนามกันไปแล้วนะครับทางฝั่งทั้งยูเครนและรัสเซียเนี่ยก็มีการเอาคนสำคัญเนี่ยรัฐมนตรีอะไรต่างๆมาลงนามกันหมดเลยหลายๆคนก็บอกว่านี่แหละคือไฟแห่งความหวังที่จะจุดขึ้นมาที่ทั้งสองประเทศนี้จะหาข้อสรุปแล้วก็ยุติการต่อสู้ได้สักทีนะครับในข้อสัญญาเนี่ยระบุเอาไว้นะครับผมว่าจะมีระยะเวลาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบวันก็เซ็นกันไปถูกไหมครับผมแต่ปรากฏว่าหลังจากเซ็นเสร็จเนี่ยนะครับผมภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงถัดมานะครับที่ท่าเรือสำคัญของยูเครนในเมืองโอเดซาก็ได้มีการยิง missile มาถล่มในทันทีนะครับโดย missile นี้เนี่ยทางยูเครนก็บอกว่าเป็นของรัสเซียแต่ทางรัสเซียก็ปฏิเสธบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ยิงนะเว้ยแต่เอาเป็นว่ารัสเซียจะยิงไม่ยิงไม่รู้อ่ะก็ขีปนาวุธพุ่งมาสี่ลูกเลยครับผมโดยสองลูกเนี่ยโจมตีโดนท่าเรือนะครับแต่โชคดีที่ไม่ได้เกิดความเสียหายที่เป็นความเสียหายครั้งใหญ่หรือเป็นความเสียหายสำคัญส่วนอีกสองลูกเนี่ยถูกทำลายได้โดยระบบป้องกันทางอากาศนะครับผมก็เรียกได้ว่าเอ้าเพิ่งเซ็นกันเองไม่ใช่หรือไง ก็ไม่รู้นะครับผมว่าใช่รัสเซียยิงหรือเปล่าแต่ใครจะยิงเลยครับถ้าไม่ใช่รัสเซียอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับรัสเซียก็ออกมาปฏิเสธก็คงให้ทุกคนคิดกันเองแล้วล่ะว่าใครเป็นคนยิงนะครับแต่แบบนี้เนี่ยดูกลายเป็นว่าดีลหนึ่งร้อยยี่สิบวันที่จะเกิดขึ้นในการที่จะส่งธัญพืชออกไปสู่โลกเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ยากกว่าที่คิดแล้วนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับผมว่าเกมการเมืองโลกเนี่ยจะเป็นยังไงต่อแต่บอกไว้เลยว่าจากคลิปนี้แล้วเนี่ยนะครับสัจจะเนี่ยมันอาจจะไม่มีในหมู่ของประชาคมโลกเลยก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับว่าเรื่องราวนี้จะออกมาเป็นเช่นไรเดี๋ยวไว้ตามอัปเดตให้ยังเกาะติดสถานการณ์เลยนะครับผมหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนอะไรยังไงอีกนอกจากทางฝั่งของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยก็บอกกันมาได้เลยนะครับจริงๆถ้าจะให้อัปเดตเร็วๆเนี่ยตอนนี้ก็มีการยุบสภานะที่อิตาลีนะครับผมแล้วก็ที่อินเดียเนี่ยก็มีการเลือกผู้นำคนใหม่ที่เป็นเหมือนผู้นำจากกลุ่มชาติพันธุ์คนแรกเลยนะก็มีการอัปเดตด้วยแล้วก็ผู้นำคนใหม่ของอินเดียเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยนะครับก็เดี๋ยวไว้มาพูดกันนะถ้าทุกคนอยากฟังกันในเรื่องพวกนี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาเลยอยากดูเรื่องไหนบ้างนะยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมก็ผมขอลาไปก่อนกับรายการ Politic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ได้ความรู้ไปเยอะๆเลยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ